สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyBenFamily วันนี้ก็กลับมาพบกับเอยอีกครั้งนะคะ วันนี้เอยจะมาทำคลิปนะคะ นี่เลยค่ะ Unbox นะคะ กระเป๋า cos Quilt Bag นะคะ ที่เอยเพิ่งได้มานะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสีที่เอยได้มาขนาดที่เอยได้มาจะเป็นสีอะไรไซส์อะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ถุงนะคะ อันนี้เอยก็จะขอเล่านะคะว่าเออตัวกระเป๋าอันนี้นะคะ เอยก็ซื้อมานะคะจากใน ไอ จี นะคะ ไม่ได้ไปต่อแถวซื้อแต่อย่างใดจากในช็อปนะคะ อันนี้เป็นของที่ restock เข้ามาในช็อปไทยนะคะ ซึ่งเพิ่ง restock มาเมื่อประมาณช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ รู้สึกว่าเขาจะ restock เข้ามาที่ห้างไอคอนสยามนะ สาขาที่เข้านะคะ ก็เห็นมีคนไปต่อแถวแบบเออเยอะมากๆเลยเนาะ แต่เอยก็ไม่ไม่ได้ไปต่อนะคะ ก็อันนี้ก็ซื้อมาจากใน ไอ จี นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นถุงกระดาษนะคะ ของทาง cos เนาะ เออ ก็จะเป็นขาวๆอย่างนี้ แล้วก็จะมีโลโก้ตรงนี้นะคะ เขียนว่า C O S นะคะ ก็คือ cos นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ กระเป๋า cos ที่เอยได้มารอบนี้นะคะ คือใบนี้เลยนะคะ เป็นกระเป๋ารุ่น cos Quilt Bag Size Mini นะคะ อันนี้จะเป็น Size Mini นะคะ วิดีโอที่แล้วนะคะ เอยทำการรีวิวนะ เป็นตัว Oversize นะคะ ตัวเอ่อไซส์ที่ janieblackpink ใช้เนาะ ตัวนี้เป็นตัว mini size นะคะ จริงๆเขาจะมีตัวที่เล็กกว่านี้นะคะ แต่ว่าเอยว่าไซส์นั้นมันเล็กไปเนาะ เอยก็เลยเอาไซส์นี้ดีกว่านะคะ แล้วก็สีที่ restock เข้ามา เอยไม่แน่ใจว่าเข้ามากี่สี แต่ว่าเอยเลือกเป็นสีตัวนี้มาสีขาว ivory นะคะ ซึ่งราคา ราคาตามหน้าช็อปนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ เดี๋ยวเอยจะขอรีวิวตัวกระเป๋าเนาะ เอยจะขออนุญาตกลับกล้องนะคะ เพื่อที่จะได้เห็น detail ของกระเป๋าชัดๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเอยก็จะเอามาเทียบไซส์ให้ดูด้วยนะ กับตัว oversize ที่เอยมีอยู่ก่อนนะคะ อันนี้อะลองเทียบให้ดูก่อนคร่าวๆ อันนี้คือมินิ อันนี้คือ oversize นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวกระเป๋านะคะ Quilt Bag ของ cos Size Mini นะคะ อันนี้นะคะมาจากช็อปสภาพนี้เลยนะคะ เอยยังไม่ได้ทำการแกะอะไรใดๆเลยนะคะ เขาก็จะมีตัวรัดกระเป๋ามาแบบนี้เนาะ ก็จะเหมือนกับตัว Oversize ตอนที่ได้มาเลยนะคะ เราก็จะมาแกะตัวนี้ออกก่อนนะคะ นี่ สายกระเป๋าเขาก็จะประมาณนี้นะคะ จะใช้เหมือนกับสะพายไหล่ได้เนาะ คล้องแขนได้นะคะ แต่ตัวนี้จะไม่สามารถ cross body ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวป้ายของเขานะคะ ป้าย cos อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีราคาที่เอ่ยแจ้งไปนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าราคาที่เอ่ยซื้อมาก็คือจะแพงกว่านี้เนาะ เพราะว่าเอ่ยซื้อจากร้านที่เขาไปซื้อมาจากช็อปอีกทีนึงมาปล่อยต่อนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะ ราคาเนี่ยมี range ราคาตั้งแต่แบบ สองพัน กว่าๆนะ ไปยันถึงบางร้านก็มี สามพัน ก็มีนะคะ เออ แล้วเขาก็จะมีหลายสีด้วยเนาะ เดี๋ยวเอยจะลองค้นหาดูให้นะว่ามีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะคะ ตัวภายนอกกระเป๋านะคะ ก็จะมีความ fluffy แบบนี้นะคะ นุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีการทำช่องตารางนี้เนาะ คล้ายๆแบบของ carlyn เลยนะคะ อันนี้เนาะ เออ ตัวกระเป๋าสายไม่สามารถที่จะปรับอะไรได้ทั้งสิ้นนะคะ เป็นสายแบบ fix เลยนะคะ แล้วก็ด้านนอกกระเป๋าอ่ะ เขาจะไม่ได้มีไอตัวช่องช่องซ่อนพิเศษอ่ะ เหมือน carlyn ที่จะมีตรงตรงซ่อนตรงเนี้ย รุ่นนี้จะไม่มีนะคะ จะเป็นกระเป๋าเรียบๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ อันนี้คือเป็นตัวซิปของเขานะ ก็จะเป็นสีแบบขาวๆครีมครีมนะคะ ไม่มีลวดลายอะไรนะคะ ก็คือจะเป็นแค่ตัวซิปสีแบบนี้เลย สีเดียวกับตัวกระเป๋านะคะ ตัวรางซิปก็จะเป็นสีเดียวกับตัวกระเป๋าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมารูดดูด้านในนะคะ ด้านในก็นี่เลยค่ะ จะมีป้ายเขียนยี่ห้อ cos นะคะ เป็นป้ายนี้เย็บ stitch แบบนี้นะคะ สีดำสี่มุม แล้วก็จะมีช่องซิปนะคะ หนึ่งช่องตรงนี้ ไซส์ก็ใหญ่พอพอพอสมควรนะคะ ใส่มือถือได้นะไอ้ว่า เดี๋ยวเอยจะลองใส่ให้ดู ก็จะมีช่องซิปแค่ช่องเดียวนะคะ ตามในภาพนี้เลยเนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นป้ายผ้าของทาง cos นะคะ อันนี้เอยใส่ไว้ให้ดูด้วยเลยแล้วกันเนาะว่า detail กระเป๋าของ cos เป็นยังไงบ้าง ป้ายผ้านะคะ ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกวิธีการซักนะคะ ต่างๆเนาะ มีภาษานั้นภาษานี้ภาษาอะไรสารพัดภาษานะคะ แล้วก็อันนี้ก็บอกว่าอะไรอ่ะ อ๋อ บอกว่าส่วนผสมของวัสดุที่นำมาใช้มีอะไรบ้างสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ นี่ เอยว่าก็เป็นกระเป๋าค่อนข้างจุนะ เพราะว่าทรงเขาก็คล้ายๆของ carlyn แต่ว่าเอยว่าปากกระเป๋าปากกระเป๋าเขาอะจะแคบกว่าของ carlyn เนาะ คือทรง carlyn อะเขาจะมีความเป็นแบบเหมือนคล้ายๆทรงเสี้ยวพระจันทร์นิดๆอะเออ แต่ว่าอันเนี้ยค่ะ เขาจะมีความเป็นครึ่งวงกลมเลย เพราะฉะนั้นปากเขาอะมันก็จะแบบไม่ได้อ้าออกมาแบบบานๆเหมือนของ carlyn เนาะ เออ แต่เอยว่าเขาก็จุแหละ โอเค เดี๋ยวจะลองหยิบให้ดูนะคะว่าใส่ของอะไรได้บ้าง มาค่ะ มาดูกันนะว่ากระเป๋าใบนี้ใส่อะไรได้บ้างนะคะ อันนี้นะคะ เริ่มจากกระเป๋าใบยาวนะคะ อันนี้เป็น โอ เค ของ Chanel นะ แปด นิ้ว ใส่เข้าไปได้เลยสบาย คือถ้าใส่ โอ เค ได้นะ ก็คือใส่มือถือได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังเหลือที่แบบเหลือๆเลยนะคะ อ่ะ ใส่เครื่องคิดเลข ทิชชู่เปียกนะคะ อันนี้ก็ไดอารี่หรือว่า organize นะคะ ยัดเข้าไปได้สบายมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแว่นตากันแดด อ่ะ ยัดเข้าไป ได้อีกสบายมาก กระเป๋าเงิน อันนี้เป็นกระเป๋าใส่กาใส่ตังค์ของเอยนะ เข้าไปค่ะ ยังมีที่เหลืออีกเยอะมากๆเลยนะคะ อ่ะ ทิชชู่แห้ง นี่ อันนี้เอยใส่ไปเยอะแล้วนะคะ เอยคิดว่าของจำเป็นแบบสำคัญสำคัญหลายๆอย่าง iPad mini เอยก็คิดว่าใส่ได้นะ แต่เอยไม่มีอยู่ตรงนี้นะคะ ใส่ได้แน่นอน คือมันใส่ได้ค่อนข้างเยอะมากอะ แล้วก็ปิดซิป แล้วก็ยังมีความจุได้อีกสบายๆเนี่ย เพราะตัวตัวก้นกระเป๋าเขาอะ พอใส่ลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะ มันก็จะมีความแบบอย่างเงี้ย เออ มันก็จะมีฐานบานออกมาแบบนี้ได้เนาะ เออ มัน มันน่ารักนะ เออ มันคิ้วๆอะไรอย่างนี้ค่ะ เออ นี่นะคะ เดี๋ยวเอ้ยจะมาลองเอาของออกแล้วเดี๋ยวจะถ่ายเทียบไซส์ให้ดูกับตัว oversize เมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เอ้ยขออนุญาตวางซ้อนกันให้เห็นเป็นแบบนี้เลยแล้วกันนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าตัว mini bag นะคะ ก็จะเล็กกว่าตัว oversize ค่อนข้างพอสมควรเลยนะคะ คือ oversize นี่ใส่โน้ตบุ๊กได้เลยอะไซส์สิบสามนิ้วฉิวๆ แล้วก็สามารถใส่อย่างอื่นได้ ใครอยากย้อนดูตัว oversize ก็เดี๋ยวเอยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้าน เอ่อ ด้านล่างเนาะใน description เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอยจะมาสะพายเทียบให้ดูนะคะ ระหว่าง mini bag กับไอตัว oversize เนาะว่าไซส์มันต่างกันขนาดไหนนะคะ
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we could link up. Working all the time, make it dollar. Be a suit and tie to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Gotta get those good vibrations. Oh, I glowing so bright, I'm going nowhere. I'm riding high and it's just closer. Loving what I do and I know nothing gets me down, 'cause I can turn it round like wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa, Whoa, I like it better when we all get loud. I feel the goodness all around, all around, like whoa, whoa. I'm feeling good now. I'm feeling good now. I'm feeling good now. Feeling like a top down summer. I've been on the rise, it's a come up. No, I don't gotta try, I'm a natural stunner, hitting home runs like a baseball runner.
ก่อนจบคลิป ฝากกดไลค์
Yeah, I just glow up,
กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ช่อง
never coming down.
MyBenFamily ด้วยนะครับ
Got me saying.